สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ คันนี้เปลี่ยน กันชนหน้าเลยนะคะ เป็น F150 พร้อมกระจังหน้า ของ Ford Ranger นะคะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกค้าเพิ่มครอบไฟหน้าด้วยนะคะ ตั้งเรียบร้อยนะคะ ใส่คิ้วล้อ กันสาดนะคะ roll bar หลังเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ติดฟิล์มเป็นสี 80% มืดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ครอบไฟท้าย ครอบมือเปิดพร้อมกันชน Off Road นะคะกันชนหลัง Off Road พร้อมห่วงแดง นะคะ มี roll bar ให้เรียบร้อยนะคะ ใส่กระบะ liner กันเรียบร้อยแล้ว ฟิล์มกรองแสงตัวนี้ 80% เลยนะคะ มืด ใส่ถ้วยมือเปิดเรียบร้อยนะคะ กันสาดฝน สนใจแต่งรถ Ford Ranger แจ้งได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ หรือติดต่อเบอร์โทร 054-224418 นะคะ ติดต่อกันมาก่อน จองสินค้าก่อนว่าชอบแบบไหนนะคะ เรามาดูคันนี้ คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะคะ ไฟท้ายเป็นโคมดำนะจ๊ะ เป็นโคมดำก็จะดูดุเพิ่มขึ้นอีกนะคะ อย่างอื่นก็แต่งลักษณะคล้ายๆกัน คือมีคิ้วล้อ มี roll bar นะคะ คันนี้เพิ่มตัวสกู๊ปหน้านะคะ สกู๊ปหน้า เปลี่ยนไฟหน้าด้วยนะคะ แต่งได้หมดค่ะที่ร้าน ถ้าสนใจก็โทรมานะคะ 054-224418 054-218418 MAM Sticker Lampang แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ